คำถามนี้ค่อยเบาสมองหน่อย <laughs> สวัสดีค่ะคุณเอสจะรบกวนขอคำปรึกษาค่ะว่าจะให้คำตอบอย่างไรแบบที่เด็กเข้าใจง่ายค่ะคือหนึ่งลูกสาวได้เรียนออนไลน์ชั้นป สอง แล้วเขามีข้อสงสัยค่ะ คือมีเพื่อนในห้องไปบวชหน้าไฟมาแล้วครูบอกว่าดีค่ะ ได้บุญแล้วเมื่อคุณพ่อคุณแม่ตายไปจะได้เกาะชายผ้าเหลืองขึ้นสวรรค์ลูกสาวสงสัยจึงมาถามค่ะว่าทำไมคุณพ่อคุณแม่ถึงต้องเกาะชายผ้าเหลืองขึ้นสวรรค์คะหนูงง <laughs> เออน่ารักดี อ่าเอาเอาเอาข้อหนึ่งก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวไปข้อสองแล้วเดี๋ยวมันจะยาวไป ข้อหนึ่งนะ เอ่อบอกลูกไปนะครับว่าที่ครูพูดอ่ะมันเป็นแค่สำนวนการเปรียบเปรยลูกเอ้ยมันไม่ใช่หมายถึงว่าอย่าไปนึกภาพว่าพ่อกับแม่นะไปเกาะชายผ้าเหลืองพระขึ้นสวรรค์อะไรเงี้ยไม่ใช่ คือไม่ได้แปลว่าอย่างนั้นนะครับนะมันเป็นสำนวนที่หมายถึงว่าเวลาลูกอ่ะไปบวช ถึงแม้จะเป็นแค่บวชเณรอะไรเงี้ยนะพ่อแม่ก็มักจะปลาบปลื้มนะมีใจยินดีเบิกบานนะ ใจที่มันปลาบปลื้มยินดีเบิกบานเนี่ยมันเป็นบุญนะ มันเป็นผลจากบุญนะเพราะฉะนั้น อย่างเวลาเขาใครเข้าไปทำบุญมาแล้วเราเอออนุโมทนาด้วยนะเออดีจังเลยอะไรเงี้ยอันเนี้ย อนุโมทนาเนี่ยแปลว่าแสดงความยินดีในบุญที่คนอื่นเขาได้ทำนะครับเพราะฉะนั้น การที่พ่อแม่มีใจยินดีในบุญนะจิตมันเลยเป็นกุศลนะครับแล้วยินดีในบุญนะไม่ใช่ยินดีในบาปนะครับนะลูกไป ขโมยเงินเพื่อนมาได้ สี่พันแล้วพ่อแม่ปลาบปลื้มอะไรอย่างนี้บาปนะครับไม่ใช่บุญนะอ่ะต้องต้องยินดีในบุญด้วยนะอ่ะถึงจะเป็นกุศลนะครับนะอันที่จริงถ้าลูกเนี่ยทำคุณงามความดีอะไรต่างๆนะไม่ไม่ใช่ไม่ใช่จำเป็นว่าจะต้องบวชหน้าไฟบวชหลังไฟอะไรหรอก แล้วพ่อแม่มีใจยินดีก็ได้บุญทั้งนั้นนะครับนะ เพราะว่าใจของพ่อแม่ก็จะยินดีในความความดีเนี่ยมัน มันเป็นกุศลมันสว่างมันเบิกบานนะครับนะโอเคส่วนข้อสองนะครับเขาถามมาบอกว่าดิฉันบอกลูกว่าเดี๋ยวจะใกล้วันเกิดลูกแล้วนะลูกบอกว่าหนูไม่อยากให้ถึงวันเกิดเลยและก็ไม่อยากให้ถึงวันเกิดพ่อวันเกิดแม่ด้วย ถามกลับไปว่าทำไมถึงไม่อยากนะลูกตอบว่าก็เพราะพ่อแม่จะอายุมากขึ้นก็จะแก่ขึ้นแล้วก็จะจุดจุดจุด เขาวงเล็บมาว่าลูกเงียบไปค่ะนะก็คือคงจะหมายว่าแก่แล้วก็จะตายอะไรเงี้ยนะ ดิฉันจึงปลอบใจเขาว่าพ่อแม่จะรักษาสุขภาพให้แข็งแรงค่ะนะ รบกวนขอคำแนะนำว่าจะพูดกับลูกอย่างไรดีคะนะ อันนี้ข้อสองเนี่ย จะบอกว่าไม่แปลกครับเป็น เป็นปกติธรรมดาของเด็กนะ เราไม่ต้องอธิบายอะไรเยอะก็ได้นะเพราะเด็กเขาอะแค่ต้องการแสดงออกว่าเขารักเรา เขา เขาอยากให้เราอยู่กับเขาไปนานๆนะถ้าจะอธิบายก็ลองคุยกับเขาเรื่องสังสารวัฏนะว่าพระพุทธเจ้าอธิบายว่าคนเราเวียนว่ายตายเกิดยังไงนะครับ คือ อธิบายอย่างนี้ก็ได้บอกว่าทุกคนเนี่ยเกิดมาเนี่ยต้องอาศัยภพ คือต้องมีร่างกายนะ จะเป็นกายทิพย์กายหยาบก็แล้วแต่ละนะ แต่พอร่างกายเนี่ยมันเก่ามันแก่โดยเฉพาะมนุษย์เนี่ยนะเป็นเป็นกายหยาบใช่ไหม สังขารมันก็เสื่อมเสื่อมนะมันเหมือนกับรถอ่ะ ผู้เจ้าเคยเปรียบนะตอนพระอานนท์จะอาราธนาให้ผู้เจ้าอยู่ต่อที่ท่านใกล้จะปรินิพพานนะ พระพุทธเจ้าก็บอกว่าอานนท์ดูก่อนอานนท์นะ สังขารคือร่างกายของตถาคตเนี่ยเหมือนเกวียนที่เก่าคร่ำคร่า เก่าคร่ำคร่าแล้วเนี่ยเอาไม้เนี่ยมา มาแบบ คือ เวลาที่เขาซ่อมซ่อมไอ้พวกไม้งานไม้นะครับเขาจะเอาไม้ใหม่เนี่ยตอกเข้าไปในไม้เก่านะครับคือตอกเข้าไปตอกเข้าไปแล้วพอไม้มันเก่าก็ตอกอันใหม่เข้าไปอีกอะไรเงี้ยนะคือตอกจนไม่รู้จะตอกไงแล้วอ่ะอ่าคือมันมันปะผุอะไรเงี้ยไม่ไหวแล้วนะครับนะเพราะฉะนั้น พอรถที่มันเก่ามากมันก็จะเริ่มเสียบ่อยๆในที่สุดเนี่ยถึงจุดหนึ่งจะซ่อมไม่ไหวนะครับ จะซ่อมไม่ไหวแล้วอะไหล่หมดและอะไหล่ไม่มีและหาอะไหล่ไม่ได้แล้วก็วิ่งไม่ได้นะเราก็จำเป็นจะต้องเปลี่ยนรถคันใหม่เป็นธรรมดานะเพราะฉะนั้นการเกิดเนี่ยเปรียบได้เหมือนกับการได้รถใหม่ครับ ถ้าเราสร้างบุญสร้างบารมีมาดีนะเราก็จะได้รถดีนะถ้าเราไม่สร้างบุญกุศลเลยเราก็จะได้รถพังๆมานะเป็นรถแบบว่าผุผุพังๆอะไรเงี้ยรถเคยเห็นไหมรถมือเดียวอะ รถมือเดียวคือคือ คือมือนึงจับพวงมาลัยอีกมือนึงต้องจับประตูไว้อันนี้เขาเรียกรถมือเดียวนะอ่า สิ่งสำคัญเนี่ยเลยอยู่ที่ว่าเราใช้เวลาที่เหลืออยู่ในชีวิตเราสร้างกรรมดีสร้างบุญกุศล จากรถคันปัจจุบันที่เรามีอยู่เนี่ยไว้ดีแค่ไหนเราดูแลมันดีแค่ไหนที่เหลือเราก็วางใจว่าวันหนึ่ง เราทุกคนนะไม่ว่าจะเป็นหนูเป็นพ่อเป็นแม่นะเราทุกคนก็ต้องทิ้งรถคันนี้ไปแล้วก็ไปใช้รถคันใหม่นะครับก็อธิบายให้ลูกฟังนี้ก็ได้ลูกคงพอจะเห็นภาพอยู่เนาะ นะ โอเค